กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมโจ๊ตพงษ์เกษมนะครับในเกม Call of Duty Mobile นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ย ผมเนี่ยจะต้องมาแบบเริ่มเกมใหม่นะครับเพราะว่าตอนนั้นเมื่อคืนเนี่ย ผมจะเข้าไปเล่นแล้วมันเล่นไม่ได้เลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ พวกสกินปืนทุกอย่างหายหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับ ก็จะไปเล่นโหมดเป็นทีมก่อนนะครับผม นี่ครับ อันดับแรกนะก็จะเป็น frontline ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้แมตช์ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ ต้องมาเปลี่ยนชื่อใหม่ต้องเล่นใหม่หมดเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับตอนนี้แมตช์มันเริ่มแล้วนะครับ โอเคครับโดนไปหนึ่งนะครับศพแรก นี่ครับศพสอง โอ้ แย่งคิวครับจังหวะนี้ โอ้ยตายนะครับ เอาใหม่นะครับผมจะถือมีดวิ่งไปนะครับ ดูครับ นะครับ เนี่ยครับต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่โคตรเซ็งเลยครับจังหวะนี้
Recon ready for deployment. Hunter killer drone ready for deployment.
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับ
Predator missile awaiting orders.
UAV พร้อมครับ Hunter Killer ก็พร้อมครับ
Friendly hunter killer drone deployed.
โอเค missile พร้อมนะครับจังหวะนี้ มาแล้วครับ พร้อมคิวตั้ม
Reloading.
เกือบตายนะครับ
UAV recon standing by.
โอ้อาวุธหมดนะครับเดี๋ยวผมเก็บปืนข้างล่างก่อนแล้วกันครับ
UAV online. We're almost there. Keep it up.
โอเคครับได้ปืนมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอปืนตรงไหนที่มันหล่นครับไม่ว่าจะเป็นปืนของทีมเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะเราก็สามารถเก็บขึ้นมาได้นะมันก็จะเพิ่มให้เลยนะครับผมเนี่ยครับ
Keep on them. We're winning this one.
อีกหนึ่งคิวครับจังหวะนี้ บวกเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับผมได้ MVP ด้วยนะครับ เลเวล3แล้วนะครับ ก็ได้ปืนใหม่นะก็เป็นปืนไฟนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูนะครับ ว่ามีอะไรให้เล่นอีกบ้างครับต่อไปเป็น Deathmatch นะครับ แต่อันใหม่นี้ยัง ไม่ให้ปลดล็อกนะครับเพราะมันต้องเลเวล8ก่อนครับโอเคต่อไปเป็นทีม Deathmatch นะครับอีกตาหนึ่งนะที่ผมจะ เล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอเคครับไปเลยเลยครับ โอเคครับแมตช์ยังไม่เริ่มนะครับ เหลืออีก10วินะครับถึงจะเริ่ม โอเคครับลุยเลยนะครับ ผมจะอ้อมไปด้านข้างก่อนนะครับ ผมต้องถือมีดวิ่งไปนะจะได้ไวขึ้นนะครับ โอเคมาครับหนึ่ง โอ้โห2คิวเลยนะครับจังหวะนี้ โหมดนี้เนี่ยมันจะเกิดตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่เหมือน Frontline นะครับ Frontline มันจะเป็น โหมดแบบ เกิดตรงไหนก็เกิดตรงนั้นนะครับจากของใครของมันครับแต่นี่ไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้นะครับ ว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ
Reloading.
ข้างๆ UAV พร้อม Hunter Killer ปาไปแล้วครับ ข้างหลังเต็มเลยครับ
Predator missile on standby.
หนึ่งคิวครับ100ครับ ยิงนะครับ โอ้ผมถูกลุมนะครับ ถูกลุมครับ โอ้ย เก็บปืนดูนะครับจังหวะนี้ ได้อยู่นะครับ
Recon standing by. Recon is standing by. Hunter killer
เมื่อกี้ถูกลุมเกือบตายแล้วนะโอ้โห ข้างหลังก็โดนอีกนะครับ โอ้ยตายจนได้นะครับ เห็น missile มาแล้วครับ
Predator missile inbound. UAV online. Friendly hunter killer drone deployed.
ตอนนี้ยัง easy easy อยู่นะครับ ปืนผมเนี่ยมีแค่ sniper นะครับกับปืน M4 นะครับ sniper นี่ผมจำไม่ได้นะว่ามันชื่ออะไรนะครับ โอ้ข้างหน้าเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมต้องไปนะครับ โอ้โหตายนะครับ ถือมีดวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ออกไปข้างๆป่าครับ นี่ครับ อ๋อตายแล้วนะครับ ทุกๆครั้งเวลาผมจะฆ่าศัตรูเนี่ยผมต้องถือมีด วิ่งนะครับเพราะมันจะได้ไวขึ้นนะครับ เพราะเผื่อเวลาศัตรูมา จะได้ตั้งรับไม่ทันนะครับ โอ้ฝั่งนู้นตัวโอ้สามที่ เกือบตายครับ โอ้โห เดี๋ยวผมเอาไปนิดนึงครับ
Recon ready for deployment. Objective almost complete. Keep it up. Hunter killer drone ready for deployment.
Hunter killer ครับ
Hunter killer drone deployed. Predator missile awaiting orders.
ตอนนี้ missile พร้อมนะครับ จังหวะนี้ ไม่รู้ได้2คิวหรือเปล่านะครับโอ้โหได้2คิวจริงๆด้วยนะครับ
Online.
1คิวครับ เรียบร้อยครับMVP 2485
Mission accomplished.
ขึ้นไปถึงเลเวล5เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับว่ามีอะไรต่อไหมครับ มี Search Destroy นะครับ Search Destroy ก็ถือว่าเป็นด่าน วางระเบิดนะครับหรือกู้ระเบิดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นตามนี้เข้าให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับ Destroy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับที่จะเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่จะต้องกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้ครบตามจำนวนนะครับโดยที่มีจุดสีแดงข้างบนนะครับ สีฟ้านั่นก็คือ ทีมเรานะครับแต่สีแดงนั่นคือฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราจะต้องวิ่งไปกู้ระเบิดให้ไวที่สุดเลยนะครับ ถ้าหมดเวลาก่อนก็จะชนะครับ
The enemy has the bomb.
ผมก็จะไปกับเพื่อนเลยนะครับไปจุด B นะครับ หาศัตรูอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ อยู่ด้านโน้นอยู่ฝั่งนู้นครับ เรียบร้อยครับ รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ รอบที่สองนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องถือมีด วิ่งนะครับ โอเคลุยแล้วครับ คราวนี้เปลี่ยนไปจุด A บ้างนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ระเบิดอยู่ที่ใครนะครับต้องให้เพื่อนมาวางระเบิดครับ จังหวะนี้เราก็ไป ไล่ล่าศัตรูก่อนครับ โหตายนะครับ ดูเพื่อนนะครับดูเพื่อนก่อน ผมไม่แน่นะครับว่าเพื่อนบางคนเขาเล่นกันเป็นหรือเปล่านะครับเพราะส่วนใหญ่ผมดู บางครั้งเพื่อนเขาเล่นกันไม่ค่อยเป็นนะครับ เพื่อนอีกคน
Time's almost up.
เหลืออีก2คนพอดีกันเลยนะ เหลืออีก1คนนะครับ ไม่รู้เพื่อนจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ เร็วเพื่อนเร็ว เรียบร้อยนะครับไม่ทันนะครับ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ยังเสมอกันอยู่นะครับ โอเคลุยกันเลยครับ เปลี่ยนไปจุด B นะครับ โหมันอยู่นี่กันเต็มเลย
The enemy has the bomb.
โอเค เรียบร้อยครับ ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ามันจะ ยิงเร็วดิ้นรวดขนาดนี้เลยนะครับ ไม่รู้กี่ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องเก็บ กู้ระเบิดแป๊บนึงนะครับผมจะถือมีดวิ่งเลยนะครับ วิ่งไปกู้ระเบิดแป๊บนึงนะครับ ไม่ครับวางระเบิดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ระเบิดอยู่ไหนเอ่ย ระเบิดอยู่นี่นะครับผมจะ วางระเบิดก่อนแล้วกันครับ โอเคครับวางไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ
Standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Nice work. Get ready for the next round.
ก็มี sniper นะครับแต่ตอนนี้ยังขี้เกียจใช้นะครับ sniper โอเคลุยนะครับ
Destroy the objective. Bomb acquired.
ตอนนี้ก็ไปจุด B เหมือนเดิมนะครับ ปาระเบิดแล้วนะครับ 3 2 1 0 2 คิวเลยครับ เราชาตอนนี้วางระเบิดก่อนครับ เรียบร้อยครับวางระเบิดเรียบร้อยครับ ดูเพื่อนวางระเบิดนะครับ โอ้โห โอเคครับงั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้านั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมด Domination กับ Hardpoint ให้ดูนะครับโอเควันนี้ผมโจ๊กทองเกษมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ